สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขนิษฐาแก้ววิหาร นักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดิน ปวช 2/1 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ มีรุ่นพี่ที่เคยศึกษาอยู่วิทยาลัยแนะนำมาค่ะ แล้วก็มีอาจารย์แนะแนวค่ะ ไปแนะแนวตามโรงเรียน แล้วก็กรอกยื่นใบสมัครมาที่วิทยาลัยค่ะ ตอนแรกก็ทางบ้านห่างจากวิทยาลัยมากเลยค่ะ แล้วก็ไกลมาก แต่ว่าที่วิทยาลัยมีรถรับส่งค่ะ มาบริการเราก็มี คุณครูมาขับรถให้ค่ะ แล้วก็เป็นการเดินทางที่ปลอดภัยค่ะ เรียนสาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็ที่เลือกเรียนสาขาคอมพิวเตอร์เพราะว่าตัวเองก็มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ เลยอยากจะพัฒนาความรู้ด้านนี้ให้เก่งขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการทำงานในอนาคตค่ะ 1 ปีที่ผ่านมาก็ได้รู้เกี่ยวกับพื้นฐานของคอมพิวเตอร์หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับไม่ใช่แค่วิชาคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ แล้วก็มีการร่วมกิจกรรมต่าง ๆ กับแผนกอื่น ๆ ร่วมกิจกรรมต่าง ๆ กับพี่ชั้นปวช อื่น ๆ ด้วยค่ะ มีไปทำศูนย์บ่มเพาะค่ะ ร่วมกันทำศูนย์บ่มเพาะกับรุ่นพี่และก็อาจารย์ที่ปรึกษาของแผนกต่างๆค่ะ มีการไปเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทักษะอาชีพของศูนย์บ่มเพาะค่ะ ได้รู้พื้นฐานการทำงานค่ะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ให้เรียนฟรีค่ะ ของปวชเรียนฟรี 3 ปีค่ะจนจบปีการศึกษา แล้วก็ให้อุปกรณ์ในการมาศึกษาค่ะ มีการเปิดรับกู้ยืมกยศค่ะสำหรับคนที่ไม่มีทุนสำหรับการมาโรงเรียนค่ะ สำหรับปี 3 นะคะ แล้วก็จะได้ไปฝึก ทักษะวิชาชีพค่ะ โดยวิทยาลัยเราจะส่งให้ไปทำงานตามบริษัทต่างๆ ให้ได้เงินตอบรับมาค่ะ อยากทำงานเกี่ยวกับกราฟิกค่ะ แล้วก็อยากทำงานเกี่ยวกับแอนิเมชันพวกการ์ตูนค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบดูการ์ตูนแอนิเมชันค่ะ เลยอยากจะลองทำการ์ตูนของตัวเองดูบ้างค่ะ เพื่อให้คนอื่นได้มาดูบ้าง ก็อยากจะแนะนำน้องๆที่จบม.3 ใหม่นะคะ ที่ขอชวนมาเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสว่างแดนดินของเรานะคะ ที่วิทยาลัยของเราก็มีการต้อนรับที่อบอุ่นเป็นกันเองนะคะสำหรับเด็กใหม่หรือว่าเด็กเก่าๆนะคะ ก็อยากจะขอให้แนะนำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของหนูๆนะคะ ไว้ตัดสินใจกันอีกรอบนึงนะคะ ยังไงก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ